เขาทำอะไรข้างในรถบัสตรงนี้เขาไปไหนเขาอย่างนี้
ทัน เอาไข่ตีกันอย่างนี้ พี่เอมม่ามาแล้ว
มาม่ามีคนมีรถบัสมันมาจากเวเขาอยู่ข้างในรถบัส
แล้วเขาจะไปไหน
อะ
เขาจะไปไหน
ไม่รู้ หรือเปล่าเขาไปซิกเหรอ
ตื่นเต้นค่ะมีคนต่างหมู่บ้านขึ้นรถบัสมาด้วย
มา บอกเป็นใคร
เอ็มมาถามเขา
คือ มาถามเขาเป็นใครมาถามโรซาลีเป็นใครคือเขาบอกคือโรซาลีบอก เป็นคนจากเว
เป็นนักเรียนจากหมู่บ้านเว
ใช่
โอเค เวก็คือหมู่บ้าน
คือมาบอกเป็น
ก่อนถึงหมู่บ้านแม่เนี่ยค่ะ
มาบอก เขาทำอะไรข้างในรถบัสตรงนี้เขาไปไหนเขาอย่างนี้
อยากรู้ไปหมดอะค่ะพี่เอมม่าเนี่ยมามะเพิ่งต้มไข่ กะว่าจะนั่งปอกทำคลิปสวยๆไอ้แสบขโมยไข่มาปอกแล้ว
มาเจ็บหู
เป็นไรเจ็บหัวฮะ
มันไม่รู้เพราะมัน มันมีลิขิตข้างในจมูกก็มันมาตรงนี้ก็มันมาลองดูออกก็ต้องฉีก
เดี๋ยวค่อย ล้างจมูก
มัวไม่เจ็บตามัวไม่เจ็บตัวนี้มัวไม่เจ็บตัวนี้
ตัวไม่ได้เจ็บหรอกตัวน่ะไม่เจ็บละดีแล้วโอเค
นะ
แม่กำลังจะทำพะโล้ค่ะ ก็แสบจัดการปอกไข่ให้เรียบร้อยค่ะ
ตาตาพี่พี่
ปอกไข่พี่ๆมาม่าตั้งกล้องถ่ายไม่ทันเลยเห็นไหมเนี่ย มาม่าตั้งกล้องถ่ายอัญญาไม่ทันเลย พี่ๆก็อยากเห็นตอนอัญญาแกะไข่ไงอัญญาไม่รอมาม่าเลย
มา
<laughs> ไม่ต้องตกใจเลย
นี่ตัวเทมามาหมดแล้ว
เข้าใจแล้วยัง
จะไปมามา
ทัน เอาไข่ตีกันนี้
อ้าวมัวไม่เห็น มันจะทำมามา
อย่าให้แตกนะลูกเพราะว่าเวลาเราทำพะโล้อ่ะมันจะไม่สวย
มันจะมีอันตัว เชี่ยมา
อย่ามากระล่อนนะโดน
จำเป็น มาม่า มันจะทำมาแล้ว น้าไม่บอก
ไข่แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฝีมืออัญญาเอง ค่ะ
Maman, c'est bientôt.
ตัวมาม่า
Je dois bientôt partir.
ตัวนี้ตัวนี้ตัว
เนาะ โอ้ไม่ต้องอันนั้นหลุดมาล้างออกก็ออกแล้วค่ะเปลือก
C'est 40.
ไข่
Maman, c'est 44.
ค่ะ นี่ไง
มาเนี่ย มาม่า
เมื่อวานนี้ออกกำลังกายค่ะทุกคน น่องขาก็เลยปวดนิดนึง เอ็นมันยืดอะค่ะเด็กๆโตแล้วก็เริ่มมีเวลาหันมาออกกำลังกายค่ะ ออก เพิ่มกล้ามเนื้อกินโปรตีนเข้าไปด้วยค่ะ
มาม่า
จ้ะ
วันนี้
โอ้ยเก็บผักชี3ต้นกะละมังซะใหญ่เลย
ตาตาช่วยยังมาวันนี้มาม่า
จ้า
นี่เบเบ้ด้วย
ค่ะตอนนี้แม่กำลังจะมาเอารากผักชีไปทำพะโล้ค่ะ
มาม่า มันทำได้
ค่ะรากผักชีค่ะ
เอาเต
อ่ะ
มี
มีรากแล้วนะ
มาม่า
ได้แล้วอ่ะพอแล้วค่ะ พอแล้ว
ฉันยินอามาม่า
หนึ่งอันอู้อันยาก็เติมตลอดเลยเดี๋ยวเราไปเก็บเม็ดมันเม็ดผักชีข้างหลังแล้วๆไปทำพะโล้กันค่ะ
มาม่า มัวหิวที่อยู่อาปาม
ค่ะ
มัวที่ทำ ตัวไหน
เอาไปล้างเลยลูก พอแล้วมาม่าแค่คิดว่าผักรากผักชี3ต้นก็พอแล้ว มาแล้วแล้วลูกทำพะโล้เดี๋ยวตุ๋นไม่เปื่อยนะ
อันนี้นะมามามาวันนี้
เอาอันนี้ลอง
แม่มัวอมจะได้อันนี้
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เอามือมา
มา ไทย
เอามือมา รอก่อน โอเค
มัวไอได้โออิชิ
ใช่ค่ะ
มาม่าทาที่ตัว ทาที่ตัวมาม่า
พริกไทยค่ะ
เอฟไต
ใช่อย่าเพิ่งตำนะรออันนี้ก่อน
เอานะมาม่า นี่อันที่มี จะมาช่วย จะมาตามซา
ไหนเดี๋ยวมาตำก่อน มันจะไม่ละเอียด
ฮะ
เดี๋ยวมันจะไม่ละเอียด ก็เปิดไฟเลยค่ะ
De quoi?
เปิดไฟใส่หม้อแม่ใส่น้ำมันลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ
Ah ouais, bon.
3เกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยผัดจนหอมเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ
Enfin.
น้ำตาลปี๊บค่ะ ลดไฟอ่อนนะคะเดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ อันนี้แม่ทำสูตรเร่งรีบนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าสูตรโบราณนี้ก็จะต้องเคี่ยวน้ำตาลนานนิดนึงค่ะเคี่ยวน้ำตาลจนแบบว่าให้เขาไม่ไหม้นิดนึงแล้วกลิ่นพะโล้เขาจะหอม แต่ด้วยความที่เวลาน้อยค่ะแม่ก็เลย รวบรัดเนาะ จากนั้นใส่ ขาหมูหรือว่า3ชั้นลงไปเลยค่ะ อันนี้แม่ใช้ขาหมูนะคะ แม่เปิดไฟแรงแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ จากนั้นแม่จะตุ๋นไปจนหมูเปื่อยเลยค่ะห้ามคนนะคะถ้าคนนี่คาวค่ะตุ๋นจนหมูเปื่อยประมาณสัก 50% แม่ใส่ไข่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ
Il est comme ça.
กับข้าวใกล้จะเสร็จแล้วมาหุงข้าวกันค่ะ
ไม่ อยู่เจ้า
Q U
อ๋ออัญญาหิวข้าวแล้วเหรอ
ได้
โอเคงั้นหุงข้าวเร็วๆนะคะ
A R T U R E T U R E. Voilà. Maintenant tu tournes la page.
Et là, je sais. Relie
Les bonnes histoires ensemble. Alors.
Mama, Madame M, Madame M, Madame มาไปเถอะ
ดู
Papa, que j'avais et hier.
D'accord.
Collation.
C'est pas maman. Hein? C'est pas maman.
Maintenant, mais il est en train de s'endormir. Mais par contre, j'ai le matin,
Ça, bébé, maman.
Table, maman.
T.
อัญญาแกล้งไม่รู้อ่ะ ความจริงอัญญารู้
Ah,
แกล้งอะดิ ขอบคุณค่ะ
Maman.
ร้อนมาก พะโล้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แม่ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ โรยหน้าด้วยผักชี ขาหมูก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้แม่ก็จะ ราดข้าวไปให้พ่อลูกเขาเลยค่ะ แม่กินข้าวเมื่อตอน 5-6 โมงแล้วมันก็เลยยังไม่หิวค่ะ ให้พ่อลูกเขากินก่อนเลยค่ะ พะโล้ขาหมูค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ
Tim.